เพราะใช้จักรยานยนต์เป็นพาหนะประจำ พลศักดิ์ จึงเคยถูกตำรวจเรียกให้หยุด และตรวจมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ทั้งในพระนครและต่างจังหวัด นายตำรวจหนุ่ม ไม่ชอบวิธีการตรวจแบบนั้น เพราะเขาเห็นว่า เป็นการใช้อำนาจโดยผิดกฎหมาย พลศักดิ์จำได้ขึ้นใจ ว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 93 ระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าห้าม มิให้ทำการขนบุคคลใด ในสาธารณสถาน เว้นแต่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ขน ในเมื่อมีเหตุอันควรสงสัย ว่าบุคคลนั้น มีสิ่งของในความครอบครอง เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิด หรือซึ่งได้มาโดยการกระทำความผิด หรือซึ่งมีหมายเป็นความผิด แต่การขนกลางถนนที่เขาเคยเห็นมาเป็นส่วนใหญ่ รวมทั้งที่เขากำลังเห็นอยู่เบื้องหน้าในขณะนั้น พลศักดิ์เชื่อว่าเป็นการขนดะ แบบเบี่ยงแห โดยมิได้มีเหตุอันควรสงสัยตามกฎหมาย มิหนำซ้ำ ตำรวจผู้ขน ยังแสดงกิริยาวาจาส่ออำนาจบาตรใหญ่ สร้างความชิงชังให้กับผู้ถูกขน และในบางกรณี เขาเชื่อว่า มีการขู่เรียกเอาทรัพย์จากผู้ตรวจขนด้วย แต่พลศักดิ์ ก็ปฏิบัติตามคำสั่งโดยดี เขาอนุมานเอาว่า อาจมีอาชญากรรมเกิดขึ้น และเพื่อนตำรวจเหล่านั้น อาจจะได้รับคำสั่งให้ออกสกัดกั้นผู้ร้าย ที่กำลังหลบหนีการจับกุม และเมื่อเห็นว่า นายร้อยตำรวจตรีหนุ่มในเครื่องแบบผู้หนึ่ง อายุ คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ยืนกำกับการตรวจขนอยู่ พลศักดิ์ก็ออกจะแน่ใจว่า ครั้งนี้ ตำรวจมีเหตุผลตามกฎหมาย จำเป็นต้องตรวจขนตามอำนาจหน้าที่ เขาจึงนำจักรยานยนต์เข้าแถว แล้วค่อยๆเคลื่อนออกไปรับการตรวจขนด้วยความเต็มใจ พลศักดิ์ประมาณว่า จ่านายสิบตำรวจผู้ตรวจขนเขา คงอายุไม่เกิน 45 ปี ผิวของเขากล้านแดดกล้านลม อย่างตำรวจที่ต้องตรากตรำทำงานกลางแจ้งอยู่ตลอดเวลา รูปร่างของเขาเกือบเรียกได้ว่าผอม ปืนพกในซองที่เอวด้านขวาของเขา เป็นปืนแบบอัตโนมัติ ขนาด.45 หรือ 11 มิลลิเมตร ลักษณะ ควรอยู่ในพิพิธภัณฑสถานสำหรับอาวุธมากกว่า เขาทำงานอย่างละเอียด ไม่รีบร้อน เมื่อพลศักดิ์ ส่งใบอนุญาตขับขี่จักรยานยนต์ให้ และเขาเห็นรูปถ่ายพลศักดิ์ในเครื่องแบบนายตำรวจ เขาไม่ได้โบกมือให้ผ่านไปในทันที แต่ยกมือทำวันทยาหัตถ์ แล้วถามอย่างสุภาพว่า ขอโทษครับ ผมขอดูบัตรประจำตัวของหมวดได้ไหมครับ พลศักดิ์หยิบบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจออกส่งให้ และเห็นว่า จ่านายสิบตำรวจผู้นั้น ตรวจบัตรใบนั้นเทียบเคียงกับใบอนุญาตขับขี่อย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนที่จะคืนเอกสารทั้งสองให้แก่เขา ก่อนจะอนุญาตให้ผ่านไป จ่านายสิบตำรวจผู้นั้นบอก ด้วยเหตุผลของการตรวจค้นให้พลศักดิ์ทราบว่า มีการปล้นธนาคารครับ พนักงานธนาคารถูกผู้ร้ายยิงบาดเจ็บสาหัส ผู้ร้าย2 คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะ เพราะคำบอกเล่านั้นเอง พลศักดิ์จึงไม่อาจจะออกไปจากที่นั้นได้ทันที เขานำจักรยานยนต์เคลื่อนออกมาได้ประมาณ 20-30 เมตร แล้วก็ต้องหยุด และหันกลับไปดูการตรวจค้นของตำรวจชุดนั้นด้วยความวิตก วิตกที่เห็นว่า ตำรวจจำนวน 4-5 คนนั้น ทุกคน รวมทั้งนายร้อยตำรวจตรีผู้เป็นหัวหน้า กำลังสารบนแต่จะตรวจค้น โดยยืนปะปนกันอยู่อย่างใกล้ชิด กับผู้ขับขี่จักรยานยนต์ วิชายุทธวิธีตำรวจ เป็นวิชาหนึ่งที่พลศักดิ์เรียน และรักมาก เพราะฉะนั้นจึงจำได้ดีว่า อาจารย์ผู้สอน กำชับนักกำชับหนา ว่าในการต่อสู้กับอาชญากร โดยเฉพาะในการตรวจค้นเพื่อจับกุมผู้ต้องสงสัย ที่อาจจะมีอาวุธ และต่อสู้ขัดขวางนั้น ตำรวจต้องอนุมานไว้เสมอว่า อันตรายจากคนหลาย อาจเกิดขึ้นได้เสมอ และตำรวจจะต้องพร้อมที่จะป้องกันตัวตลอดเวลา ในภาพที่พลศักดิ์กำลังเห็นอยู่นั้น หากมีการต่อสู้กับคนหลายขึ้น และตำรวจ จำเป็นต้องใช้อาวุธ นอกจากตำรวจจะไม่สามารถป้องกันตัวได้แล้ว ผู้อื่นที่ไม่ใช่คนหลาย ยังอาจจะถูกกระสุนปืนหลง และได้รับบาดเจ็บ หรือตายได้ด้วย แล้วเหตุการณ์ที่นายร้อยตำรวจตรีหนุ่มเกรงว่าจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นจริงๆต่อหน้าต่อตา ราวกับว่า เขาสั่งให้มันเกิดในพริบตา จักรยานยนต์คันหนึ่งแล่นโดยไม่ชะลอความเร็ว ผ่านแถวจักรยานยนต์ที่คอยรับการตรวจขนขึ้นมา เมื่อจ่านายสิบตำรวจผู้นั้นก้าวออกไปสกัด พลางเป่านกหวีด และยกมือให้สัญญาณ คนที่นั่งซ้อนท้ายก็ยกปืนในมือขึ้นเล็งยิงเขา ในระยะใกล้ พลศักดิ์ ได้ยินเสียงระเบิดของกระสุนปืน 2-3 นัดติดกัน ร่างของตำรวจผู้ถูกยิง เซไปก้าวหนึ่ง ขณะนั้น เขาพยายามจะชักปืนออกมาต่อสู้ แต่เป็นที่เห็นได้ชัดว่า เขาต้องกระสุนปืนในส่วนที่สำคัญของร่างกาย เขาไม่สามารถจะดึงปืนออกจากซองได้ ในที่สุด เขาก็ล้มลงไปนอนตะแคงอยู่บนผืน ปฏิกิริยาของทุกคน รวมทั้งตำรวจ เป็นไปอย่างสับสนอลหม่าน มีเสียงหลองตะโกนฟังไม่ได้ศัพท์ ในขณะที่ทุกคน เผ่นกระเจิดกระเจิงหลบกระสุนปืนออกไปคนละทิศคนละทาง และก็จริงดังที่พลศักดิ์คาด ตำรวจบางคนชักปืนออกมาแล้ว แต่เก้ๆกังๆเล็งปืนโดยไม่กล้ายิง เพราะมีคนขวางทางปืนอยู่ บางคนยิงปืนขึ้นบนฝา เพื่อจะคู หรือเอาเสียงปืนปลอบใจตัว จักรยานยนต์ของคนหลาย แล่นทะยานผ่าน และบ่ายหน้ามาทางที่พลศักดิ์ หยุดรถยืนดูเหตุการณ์อยู่ พลศักดิ์พกปืนอยู่ แต่รู้เขาไม่อาจเสี่ยงฉายปืนกระบอกนั้น ในที่และสถานการณ์เช่นนั้น นายร้อยตำรวจตรีลูกสามพลาน ตัดสินใจทิ้งจักรยานยนต์ลงบนผืน และเมื่อจักรยานยนต์ของคนหลาย แล่นเข้ามาใกล้ได้ระยะ พลศักดิ์ก็กระโจนสวนออกไปขวาคอคนขับ ความแรงของการปะทะกัน ผสมกับความเร็วของจักรยานยนต์คันนั้น ทำให้รถเสียหลัก ถลาหล้มลงไปบนผืนถนน และไม่หยุดในทันที หากอย่างลื่นไถลไปอีกหลายเมตร คนหลายทั้งสองรวมทั้งพลศักดิ์ กระเด็นออกไปจากรถ พลศักดิ์รู้ว่า เขาไม่ได้รับบาดเจ็บจากการล้มแบบไม่มีท่านั้น มือขวาของเขา ยังเกาะแน่นอยู่ที่คอเสื้อของคนขับ ซึ่งกำลังดิ้นสุดแรง เพื่อให้เป็นอิสระ เขาไม่ยอมปล่อย สิ่งที่เขากลัวนักกลัวหนา ว่าจะเกิดต่อจากนั้นไป กำลังเกิดขึ้น คนซ้อนท้ายลุกขึ้นได้ก่อน และแม้จะเก้กังอยู่ แต่ก็ยังมีปืนอยู่ในมือ ขณะนั้นปืนของพลศักดิ์อยู่ในซองที่เอวขวาค่อนไปทางด้านหลัง นายตำรวจหนุ่มไม่กล้าปล่อยมือขวาจากคอเสื้อของคนหลาย เพื่อควักปืน เพราะกลัวว่า ถ้าปล่อยไป และคนหลายเป็นอิสระ เขาก็จะไหลที่กำบัง และคนหลายอีกคนหนึ่ง จะยิงเขาได้สบายสบาย พลศักดิ์ออกแรงเต็มที่ และพยายามเบี่ยงร่างของคนหลาย ที่เขากำลังเกาะกุมอยู่นั้น ให้หันไปขวางกลางระหว่างเขากับคนหลายที่ถือปืน ขณะนั้นนายตำรวจหนุ่มเห็นชัด ว่าคนหลายผู้นั้น ถือกระเป๋าใบย่อมๆอยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง นายตำรวจหนุ่มรู้ว่า เขาคาดสถานการณ์ผิด เมื่อเห็นคนหลายผู้นั้นยกปืนขึ้น เล็งตรงมาทางเขา ทั้งที่คนหลายอีกคนหนึ่ง ยังดิ้นรนไปมา เพื่อให้พ้นจากการเกาะกุมของเขาอยู่ เสียงกระสุนปืนจากปืนพกกระบอกนั้น ดังขึ้นติดๆกันอีกหลายนัด พลศักดิ์รู้ว่ากระสุนปืนบางนัดกระทบเป้า เพราะการดิ้นรนของคนหลาย ที่เขายังจับไหวนั้นยุติลงทันที พลศักดิ์ยังไม่กล้าจะปล่อยมือจากคนหลายผู้นั้น เพราะมันยังเป็นเครื่องกำบังอย่างเดียวที่เขามีอยู่ ในนาทีต่อมา คนหลายที่ถือปืนและกระเป๋า ก็วิ่งเต็มฝีเท้าเข้าไปหากลุ่มคนที่กำลังยืนล้อมวงดูเหตุการณ์อยู่ อาวุธปืนในมือของมันเป็นใบเบิกทางที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ทุกคนเผ่นหลบออกไปคนละทิศคนละทาง บางคู่ ชนกันล้มลุกคลุกคลาน ปล่อยให้มันวิ่งผ่านไปอย่างสะดวกสบาย และเมื่อคนหลายวิ่งผ่านผลไปแล้ว คนเหล่านั้น กลับยืน หรือเดินมาลุมมาตุ้ม บางคนมองตามคนหลาย บางคนหันกลับมา เพื่อดูที่เกิดเหตุ ตำรวจสองคนวิ่งตามคนหลายไป ปืนในมือของแต่ละคนกวัดแกว่งไปตามจังหวะการวิ่ง แต่แล้วก็จบลงตรงกลุ่มคนที่ยืนเกะกะ กีดขวางอยู่ การส่งเสียงตะเพิดเพื่อให้เปิดทางให้ ไหลผล เพราะแม้ข้างหน้าจะเปิดทางให้ ข้างหลังซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เชื่อฟังในทันที คนหลายหายลับไปหลังอาคารริมถนนข้างหน้า สิ่งที่ตำรวจทำต่อมาด้วยความประดักประเดิด คือวิทยุเรียกกำลังเสริมเพื่อให้สกัดจับคนหลาย เหตุของความประดักประเดิด คือเครื่องรับส่งวิทยุหลายเครื่อง ทำงานพร้อมกัน ศูนย์สื่อสารต้องใช้เวลาอยู่อีกครู่ใหญ่ จึงสามารถ จัดระเบียบของข่ายการสื่อสาร และสั่งกำลังเสริมและเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจได้สำเร็จ ความทุลักทุเลยังไม่จบ พลศักดิ์แน่ใจแล้วว่า จะไม่มีอันตรายจากกระสุนปืนหลงของคนหลายหรือตำรวจ ขณะที่เขาผลักร่างที่แน่นิ่งและอ่อนปวกเปียกของคนหลายออก และกำลังลุกขึ้นนั้นเอง นายร้อยตำรวจตรีผู้เป็นหัวหน้าตำรวจชุดนั้น ก็ย่างสามขุมเข้ามาหาเขา ปากบอกปืนพกในมือของเขา จ้องมายังพลศักดิ์ นิ้วชี้มือขวาของเขา สอดอยู่ในโกงไก และวางอยู่หน้าไก ในลักษณะพร้อมที่จะยิง พลศักดิ์ตระหนักในความเข้าใจผิดของอีกฝ่ายหนึ่ง จึงนั่งนิ่ง ไม่เคลื่อนไหวอยู่ในท่าคุกเข่า นอนราบลงไปไหม คว่ำหน้าลง และพยายามจะต่อสู้ นายร้อยตำรวจตรี สั่งเสียงดังและเฉียบขาด พลศักดิ์สังเกตเห็นว่า มือที่ถือปืนของเขา สั่น และเสียงของเขาก็สั่นด้วย พลศักดิ์ ปฏิบัติตามโดยดุษฎี ขณะนั้นเขาได้ยินใครคนหนึ่งเรียกซ้ำๆกัน หมวดครับหมวดครับ อย่าเพิ่ง ไม่เห็นหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ นายร้อยตำรวจตรีผู้นั้นตวาด หมวดครับ คุณคนนี้แกช่วยจับผู้ร้ายคนนี้เอาไว้นะครับ เสียงใครคนนั้นแสดงความหลอนลน จะไปรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นใคร มู ขนตัวมันดูก่อน เข้าทางหัวนะอย่าบังผม เสียงนายร้อยตำรวจตรี ส่อความไม่มั่นใจ อีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติตามคำสั่ง พลศักดิ์ ปล่อยให้นายสิบตำรวจผู้นั้นขนตัวเขาจนพบ และยึดปืนพกในซองที่เอวของเขาไป แน่ เห็นไหมล่ะ มีปืนด้วย พลศักดิ์ ได้ยินเสียงนายร้อยตำรวจตรีหนุ่มผู้นั้น กล่าวอย่างสมคะเน ก่อนที่จะเอาเท้าเขี่ยร่างของเขา และสั่งห้วนๆว่า เฮ้ย เอามือไพล่มาข้างหลังทั้งสองข้าง มู ใส่กุญแจมือไว้ ไม่คิดบ้างหรอกหรือครับว่าผมเป็นตำรวจ บัตรประจำตัวผมอยู่ในกระเป๋าเสื้อนี่แน่ มู ช่วยหยิบออกให้หมวดดูหน่อยสิ พลศักดิ์ถามและบอกด้วยความรำคาญ ทั้งๆที่ยังนอนคว่ำหน้าอยู่ อีกไม่กี่นาทีต่อมา ความสับสนก็ยุติลง พลศักดิ์ลุกขึ้นยืน และรับเอาเอกสาร และของใช้ส่วนตัว รวมทั้งปืนพกคืนมา เขาแซงทำเป็นไม่เห็นความเก้อเขิน ซึ่งชัดอยู่ในสีหน้าของนายร้อยตำรวจตรีหนุ่ม ผู้เป็นหัวหน้าชุดของตำรวจชุดนั้น ผมต้องขอโทษที่ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจด้วยกัน นายตำรวจหนุ่มผู้นั้นบอกในที่สุด และถามต่อไปอย่างฉงนว่า เอ ดูเหมือนคุณกับผมจะเคยพบกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ พลศักดิ์ ปฏิเสธโดยสุภาพ เขารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะเคยเห็นภาพของเขา ในข่าวหนังสือพิมพ์ หรือวิทยุโทรทัศน์ แต่ไม่ต้องการที่จะให้การสนทนายืดเยื้อไปมากกว่านั้น ขณะนั้นความสับสนวุ่นวายชนิดอื่น กำลังเริ่มต้น ผู้สื่อข่าวบางคน มาถึงที่เกิดเหตุในเวลาไล่เลี่ย หรือพร้อมกันกับนายตำรวจผู้บังคับบัญชาระดับสูง และกำลังตำรวจที่มาสมทบ เพื่อติดตามจับกุมคนร้ายอีกคนหนึ่ง การมาถึงของผู้บังคับบัญชา ยิ่งเพิ่มความสับสนให้แก่ผู้ปฏิบัติงานมากขึ้น นายพันตำรวจเอก ผู้กำกับการของสถานีตำรวจแห่งนั้น ปล่อยให้ผู้บังคับการเป็นผู้ออกคำสั่ง ส่วนตัวเอง คอยรับแต่คำสั่งด้วยความโล่งใจ ขณะที่ตำรวจกำลังสารบนปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับการอยู่นั้น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มาถึง และเข้าบัญชาการ ทั้งที่เพิ่งจะได้รับรายงานเหตุการณ์มาอย่างลวกๆ อย่างมิทันที่ตำรวจ จะเริ่มปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บัญชาการ รองอธิบดี และผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปราม ก็มาถึง และเริ่มการประชุม หารือกับผู้บัญชาการ ต่อจากนั้นก็มีการปรับแผนใหม่ ความน่าตื่นเต้นเพิ่มมากขึ้น เมื่อเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจเครื่องหนึ่ง ไปบินวนเวียนอยู่เหนือที่เกิดเหตุ เพื่อสนับสนุนการตรวจค้นหาตัวผู้ร้ายที่หนีไปได้ สุนัขตำรวจ ดูเหมือนจะเป็นสัตว์ที่โชคดีที่สุด ในที่นั้น เพราะมีภารกิจที่ชัดเจนที่สุดอย่างเดียว และมีแต่เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมมันเท่านั้นที่พูดกับมันรู้เรื่อง และออกคำสั่งมันได้แต่เพียงผู้เดียว พลศักดิ์จำเป็นต้องเสียเวลาอยู่ณที่เกิดเหตุอีกพักใหญ่ เพื่อให้ถ้อยคำแก่พนักงานสอบสวนคดีนั้น ที่ทำความสะเทือนใจให้แก่เขาอย่างแรง แม้จะเงียบๆก็คือ จ่านายสิบตำรวจ ร่างผอมผิวกล้านแดด ต้องกระสุนปืนของคนหลาย ได้รับบาดเจ็บสาหัส และถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาล เพื่อไปรับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น ได้เสียชีวิตลงในรถพยาบาล ขณะที่รถ ยังไม่ทันจะออกจากที่เกิดเหตุเสียด้วยซ้ำ พลศักดิ์ เพิ่งจะพบ และเผชิญหน้ากับจ่านายสิบตำรวจผู้นั้น ก่อนที่จะเกิดเหตุหลายไม่กี่นาที นายตำรวจหนุ่ม ระลึกได้อย่างชัดเจน ถึงสีหน้า แววตา น้ำเสียง และกิริยาท่าทางของจ่านายสิบตำรวจผู้นั้น มันส่อความเอาการเอางาน ความละเอียดและสุภาพ ของนายตำรวจชั้นประทวนผู้นั้น แม้จะเพิ่งพบ และเพิ่งได้เห็นการทำงานของเขา แต่พลศักดิ์ก็เชื่อว่า เขาเป็นตำรวจดีคนหนึ่งอย่างแน่นอน เป็นเพชรเม็ดหนึ่งของกรมตำรวจ แม้จะเม็ดเล็กๆก็ตาม แต่บัดนี้ เขากลายเป็นอดีตเสียแล้ว มีใครบ้างไหมที่จะตระหนัก ว่าความตายของจ่านายสิบตำรวจผู้นั้น หมายความว่า สุจริตชน เสียผู้ที่จะช่วยดูแลคุ้มครองชีวิต และทรัพย์สินของตนไปอีกคนหนึ่ง ขณะที่ขับขี่จักรยานยนต์ออกจากที่นั้นมา ความฟุ้งซ่าน ยิ่งเข้าครอบงำจิตใจของพลศักดิ์มากขึ้น เขานึกถึงครอบครัวของจ่านายสิบตำรวจผู้นั้น และก็ถามตัวเองด้วยประโยคที่ล้วนไม่มีคำตอบ ว่าจ่านายสิบตำรวจผู้นั้น มีครอบครัวแล้วหรือยัง มีลูกกี่คน โดยอายุอานามของเขา ถ้ามีลูก ลูกบางคน ก็คงจะกำลังอยู่ในวัยเรียน เงินบำเหน็จบำนาญ และเงินทดแทนที่ครอบครัวจะได้จากทางราชการ จะเพียงพอ หรือไม่มี จะทำให้ลูกเมียของเขาอยู่ไปได้อย่างมีความสุขพอสมควร เพียงพอหรือไม่ ที่จะทำให้ลูกๆเรียนได้จนจบ จ่านายสิบตำรวจผู้นั้น จะมีครอบครัวแล้วหรือยังก็ตาม เงินเดือนค่าจ้างที่เขาได้รับจากทางราชการ ก็คงไม่มากไม่น้อยกว่าที่พลศักดิ์ กำลังได้รับนัก แต่งานของเขาต้องหนักกว่าแน่นอน แม้กระนั้นก็เป็นที่เห็นได้ชัด ว่าเขาทำงานอย่างเต็มใจ ไม่เกี่ยงไม่ท้อถอย พลศักดิ์ยังเห็นภาพจ่านายสิบตำรวจนิรนามผู้นั้นติดตา ขณะที่เขาก้าวออกไปสกัด และยกมือห้ามจักรยานยนต์ของคนหลาย ปากของเขายังคาบนกหวีดอยู่ เขาเดินออกไปหากระสุนปืนของคนหลาย และเขาตายเพราะกระสุนปืนเหล่านั้น แล้วคำถามอีกประโยคหนึ่ง ก็ผุดขึ้นในหัวใจของนายร้อยตำรวจตรีหนุ่ม ถ้าหากว่า จ่านายสิบตำรวจผู้นั้น ให้ได้แม้ชีวิตของเขา และครอบครัวของเขา เพื่อแลกความปลอดภัยของคนอื่น นายร้อยตำรวจตรีพลศักดิ์ ภักพยาคร จะเลิกเป็นตำรวจ เพื่อยุติความมืดมน หรือไม่แน่นอนของอนาคตของตนในราชการได้หรือ ผลศักดิ์ ไปถึงภัตตาคารเล็กๆอันเป็นที่นัดหมายก่อนเวลา แม้กระนั้น เขาก็เห็นสาลิกานั่งคอยอยู่ก่อนแล้ว หญิงสาวแต่งตัวเรียบๆด้วยเสื้อกระโปรงชุดสีเขียวเข้ม เสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อคอกว้างปล่อยแขน และตัวค่อนข้างจะโต ตัดเย็บด้วยแพรเหนือบาง เพราะฉะนั้น จึงทำให้แลเห็นสวดทรงของหล่อนได้ค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้อย่างพลศักดิ์ หน้าตาพลศักดิ์ไม่ค่อยสบาย ยังไม่สบายใจเกี่ยวกับคุณพานินีเหรอคะ หล่อนตั้งข้อสังเกต ขณะที่มองดูเขา นั่งลงบนเก้าอี้ตรงกันข้าม ครับ และเรื่องใหม่ด้วย เขาเล่าให้หญิงสาวฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนสายวันนั้น สาลิกา นั่งนิ่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ หรือสนใจ จนกระทั่งเห็นว่ามีช่อง หญิงสาวจึงสอดด้วยคำถามเป็นเชิงแนะนำว่า สั่งอะไรมาดื่มเป็นพลางไหมคะ เพื่อจะทำให้คุณเครียดน้อยลง สาจะดื่มไวน์ขาวสักถ้วยหนึ่ง พลศักดิ์ไม่เชื่อ ว่าสุราหรือเมลัยชนิดใด จะระงับความเครียดได้ แต่ด้วยมารยาท เขาจึงบอกหล่อนว่า จะดื่มไวน์ถ้วยหนึ่ง เพื่อเป็นเพื่อนของหล่อน อาหารอิตาเลียนมื้อนั้น อร่อยจริง สมกับที่สาลิกาโฆษณาล่วงหน้าเอาไว้ ประกอบกับพลศักดิ์ มือได้กินอาหารกลางวันมาก่อน เนื่องจากมัววุ่นอยู่กับเหตุหลาย เพราะฉะนั้นนายตำรวจหนุ่ม จึงกินอย่างไม่ยับยั้ง และเมื่อสาลิกา สั่งให้พนักงานรับใช้เติมไวน์ลงในถ้วยให้เขาอีก พลศักดิ์ก็ไม่ปฏิเสธ หนุ่มสาวสนทนากันอย่างสนุกสนาน ถึงเรื่องทั่วๆไป หลายครั้งที่การสนทนา วกเข้าไปหาเรื่องงานในหน้าที่ของพลศักดิ์ และเรื่องธุรกิจของสาลิกา และบิดาของหลอน แต่ก็ไม่มีตอนใดที่เครียด หรือเป็นการเป็นงาน ยิ่งคุย พลศักดิ์ก็ยิ่งรู้สึก ว่าสาลิกาเป็นเพื่อนคู่สนทนา ที่รู้จักสรรหาแต่คำถาม และคำตอบ ที่ทำให้เขาสบายใจ และเป็นกันเองมากขึ้น ก่อนจะจากกันในคืนนั้น หล่อนขอให้เขารับปากที่จะพบกันอีก แต่คราวนี้เป็นที่จังหวัดน่าน ขณะที่ขับจักรยานยนต์บ่ายหน้าจะกลับไปยังแฟลตที่พักของนายตำรวจกองปราบปราม ที่ถนนลาดพร้าวในคืนนั้น พลศักดิ์รู้สึกมึนหัว และรู้ว่าเป็นเพราะเขาดื่มไวน์เข้าไปหลายถ้วย แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน พอที่จะรู้ว่ามีรถยนต์คันหนึ่ง แล่นตามเข้าไปห่างๆ ตั้งแต่เขาออกจากร้านอาหารอิตาเลียนแห่งนั้นมา จบตอนที่ 91 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ